มา บัดนี้ มาเฮ็ดหลนปลาร้า ใส่หมูสามชั้นครับ ใส่บักเขือ ใส่หน่อไม้นะ เดี๋ยว ตะไคร้ กระชาย ใบมะกรูด พริกครับ หั่นหยาบๆ ครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆ เพราะว่า อ.ซวดลวดนี่ก็มักสมุนไพรหลาย หยาบๆ พอได้หยำครับ แล้วก็เผ็ดๆ ครับ วัตถุดิบเรามีประมาณนี้ มีดบ่ค่อยเข้าครับ แต่ว่าถืกมือสิบาดอยู่ท่า แตกในจักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกครับ ใส่เลย ตามด้วยสมุนไพรครับ พริก ตะไคร้ กระชาย ใบมะกรูด ใส่ลงไป หอมแดงครับ ใส่ทีหลังได้บ่เป็นหยังครับ โอ้ บาดนี้ผู้ใดมักเนื้อสัตว์ก็ใส่เนื้อสัตว์ได้นะครับ โอ้ย เข้ากันแล้วครับ ใส่หน่อไม้ ใส่บักเขือ บักเขือนะ บ่อยากให้ดำนี่ ปาดแช่เกลือไว้ก่อนนะครับนะ เอา ผู้ใดมักเนื้อสัตว์ก็ใส่เนื้อสัตว์ ใส่เนื้อสัตว์ครับ เพราะ อ.ซวดลวดใส่หมูสับครับ หมูสับ เมนูนี้เข้าเบิดหม้อครับ รับรองได้ รับรองได้ครับ เข้าเบิดหม้อเมนูนี้ หลนปลาร้าใส่หมูสับ ใส่หน่อไม้ เอาใส่น้ำมะขามเปียกแหน่จักหน่อยครับ ขามเปียกแช่ไว้ ขาดบ่ได้ครับพระเยซู ลงไป แซ่บระบาดเนี่ย เบิดเท่านั้นแหละ เข้าเบิดหม้อบาดเนี่ย เมนูเข้าเบิดหม้อ หลนปลาร้าใส่หมูสับ ผัก หมูสามชั้นคั่วเกลือ ไป จักหนึ่งผลงานเพลง สุดๆ เมนูเข้าเบิดหม้อครับ อันนี้ก่อน หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ นี่ สุดยอด สุดๆ ตามด้วยหนปลาร้า ใส่หมูสามชั้น ลูกโดดครับ ลูกโดด สุดยอดเลย หนปลาร้าใส่หมูสามชั้น ใส่หน่อไม้ต้ม สุดยอด นี่ผักหลาย เมนูข้าวเบิดหม้อ ต้องมีเบิ่งพี่น้อง หนปลาร้าใส่หมูสามชั้นครับ สุดยอดเลย ข้าวเบิดหม้อครับ ข้าวเบิดหม้อ